สวัสดีครับผมเอนะครับก็จะมาแนะนำสนาม BB 63 BB นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดแนะนำจุดเกิดกันเลย จุดเกิดเราก็จะมีระฆังนี่ ระฆังไว้ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับก็ จะแบ่งข้างด้วยกัน แพ้ชนะด้วยการตีระฆังฝั่งตรงข้ามนะครับนี้จะพามา ดูสนามก่อนว่าเรา บอกแบบสนามเป็นแบบไหนยังไงบ้างอันนี้พามาดูตรง อันนี้เป็นจุดเริ่มเลยนะครับตรงนี้ก็เราก็จะทำเป็นหลุมลงไปนะข้างบนก็จะมีตะข่ายลายพรางนะครับก็ เอาไว้ให้ ซุ่มกันนะครับ ประมาณนี้ ก็บังเกอร์ตรงนี้ก็จะเป็นบังเกอร์ เป็นสังกะสีก็เวลาฝั่งตรงข้ามยิงมามันจะเล้าใจเสียงมันจะแบบดังปักแป๊กแป๊กแป๊กมันจะเล้าใจหน่อยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบังเกอร์อิฐ เป็นอิฐทางเท้านี่นะครับ ก็ประมาณสัก เดือนสองเดือนแล้วก็เปลี่ยนทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นบังเกอร์อยู่หลังๆก็อาจจะ สูงหน่อย เวลาบังเกอร์ที่นี่ส่วนใหญ่จะเน้นสูงๆเพราะว่าเวลาเราอยู่หลังบังเกอร์บางคนก็จะได้ไม่รู้สึกเมื่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าบังเกอร์เตี้ยมันก็จะวิวมันก็จะน้อยสองก็คือ มันก็จะเห็น วิวไกลๆไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เรามา พามาดูคูเลต นี่อันนี้เขาเรียกคูเลตนะครับสมัย สงครามเวียดนามเนี่ยมันก็จะมี คูเลต คือสมมุติถ้าเกิดเราลงตรงนี้ปุ๊บ เราก็ค่อยๆคานค่อยๆมุด อ้อมไปจนถึงตรงนู้นก็ไปได้นะครับบางทีแบบว่า อยู่ตรงนู้นเห็นฝั่งนู้น โจมตีมาเยอะๆแล้วเอ๊ะเราพยายามทำยังไงเขาที่เขาจะไม่ ยิงเราได้แล้วก็ แอบลงคูแล้วก็อาจจะเลื้อยมาข้างหลังนี้ไปแอบอะไรต่อไปก็ว่าไป นี้ก็จะเป็น เขาเรียกบ้านไม้กลางนะครับบ้านไม้กลางตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ มีความสูง ก็ สามารถมองเห็นได้เกือบทั้งสนามเลย คือตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่มองเห็นได้เยอะและก็จะเป็นที่ที่ คน ระดมยิงมาเยอะสุดด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ เสียงดังๆไว้ตะโกนบอกเพื่อนว่าข้างนู้นอยู่ซ้ายอยู่ขวากี่คนตรงไหนยังไงบ้างก็จะได้ช่วยกันยิงนะฮะ นี่ก็เป็นคูเลตเหมือนเดิม นี่เป็นบังเกอร์ไม้ นี่ก็เป็นคูนะครับ มาถึงตรงนี้ เรียกว่า รังปืนกล รังปืนกลก็ทำแบบ มีบังเกอร์เป็นไม้แล้วก็ข้างบนเป็น ตะข่าย มานี้ต่อ อันนี้ก็ปลูกต้นตะขบไว้นะครับประมาณ ปีแล้วร่มแล้ว เล่นหน้าร้อนก็จะได้ร้อนน้อยหน่อย นี้ก็จะเป็นหอเปอร์ครับ นี่เพิ่งทำใหม่ ขึ้นไปปุ๊บแล้วอยู่ข้างบนก็มองเห็นได้ทั่วเลย แต่ว่าตอนขึ้นก็ ต้องหาจังหวะขึ้นดีๆเพราะว่าเราไม่มี บังเกอร์บังข้างหน้านะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วก็จะได้ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าจะยิงได้ไกลแต่ว่าที่นี่ก็จำกัดความเร็วปืนไม่เกิน400ฟุตต่อวินาทีทุกปืนเลยไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวปืน sniper วัดด้วยลูก.20ที่นี่ไม่เกินนะครับเพราะฉะนั้นก็เพราะว่าเด็กเยอะแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยนะฮะบางคนคิดว่าเอ๊ะทำไม sniper ให้ น้อยจังแต่ว่าคือเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าฝั่งตรงข้าม เขาจะขยับเข้ามาใกล้เราขนาดไหนยังไงอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดค่ากลางๆไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกปืน นี่ก็ พูด คนที่เล่นบ่อยๆก็จะเรียกว่ารถตู้เธออยู่ฝั่งนู้นเนี่ยก็พยายามมายึดรถนี้ให้ได้นะครับมันก็จะ กินแดนขึ้นมาก็จะได้เปรียบหน่อย แต่ว่าในนี้เราก็พ่นสีดำนะครับคือมอง กระจกเนี่ยไม่เห็นนะครับ หมดเลยคือบังเกอร์ทุกบังเกอร์ที่เนี่ยก็พยายาม ปิดไม่ให้มองลอดบังเกอร์ได้เพราะว่ามันจะได้เปรียบเสียเปรียบ นี่เขาเรียก รถครึ่งครับรถหักครึ่งเพราะมันหักครึ่ง เราก็ทำมาแบบว่าให้มัน ได้รูปแบบของการที่ เหมือนกับตรงกลางนี่เป็น หลุมระเบิดเหมือนกับระเบิดลงปุ๊บแล้วก็ลงมากลางรถแล้วก็รถ หักออกเป็นครึ่งนะนี่เป็นหลุมระเบิดครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมระเบิดอันนี้เป็นหลุมระเบิดใหญ่หน่อย นี่ทำเป็นหลุมระเบิด หน้าฝนก็จะมีน้ำขังนิดหน่อย นี่เขาเรียกว่ารถตะแคงครับ รถตะแคงเพราะมันตะแคงอยู่นะฮะ ก็ ฝั่งนู้นบุกมาก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบอยู่ประมาณนี้แล้วก็ อาจจะคอยดักยิง ข้างนี้ หรือข้างนี้อะไรประมาณนี้นะ นี่ นี่เรียกว่าบ้านตัวที สมัยก่อนก็เรียกบ้านสนิมเพราะว่ามันดูแล้วแบบว่ามันสนิมมันเยอะ ก็เป็นบ้านเนี่ยเป็นลักษณะที่มันเป็นสังกะสีก็ ยิงแล้วมันก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็จะ เร้าใจนะครับสำหรับคนอยู่ก็จะได้รู้สึกว่าโอ๊ย ระทึก นี่เรียกบ้านน้ำครับเพราะว่ามันอยู่ริมน้ำ ฝั่งเนี้ยก็จะทำเป็นลักษณะเป็นบ้าน ก็จะเข้าบ้านได้อยู่หลังบ้านได้อยู่ในบ้านได้นั่งได้ยืนได้ก็ ค่อนข้างสบายหน่อยครับฝั่งนี้เป็นแบบลักษณะเป็นบ้านฝั่งนู้นก็จะเป็นลักษณะเป็นบังเกอร์มันเหมือนกับ มีพวกคูเลตอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ บางทีถ้าเกิดว่าเด็กๆมากับครอบครัวแล้วก็ให้เล่น ยึดรถไฟมั่งก็คือฝั่ง ลูกๆหรือคุณพ่อก็อาจจะอยู่บนรถไฟสมมติฝั่งคุณพ่ออยู่บนรถไฟคุณลูกก็ พยายามบุกมาชิงรถไฟหรือว่ายิงคุณพ่อให้ออกหรือว่าสลับกันเป็นคุณลูกยิง คุณพ่ออะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็น บังเกอร์อีกรูปแบบหนึ่งครับเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านหมดเลย ความยาวของสนามก็ประมาณ1สนามฟุตบอลครับประมาณ100เมตรโดยประมาณกว้างก็ประมาณสัก 60-70 เมตรครับ เดี๋ยวไปดูหอสไนเปอร์ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นหอ sniper ก็มีสองฝั่งนะครับมีฝั่งนี้ กับฝั่งริมน้ำ แต่ว่ายิงไม่ถึงกันหรอกครับ แล้วก็ทำไว้ให้ เปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีคูเลตเหมือนกัน แต่คูเลตพอเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ น้ำก็จะเยอะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นมา ปกติเวลาเล่นเนี่ยผมก็จะลงนี่เลยลงคูนี่ แล้วก็ไปโผล่หลังบ้านหนึ่ง ตรงกลางก็จะ เป็นเนินอย่างนี้เราก็ สามารถจะคานได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นบางช่วงเราก็จะตัดหญ้าให้เรียบเลยบางช่วงเราก็จะปล่อยไว้ข้างบน แล้วก็อาจจะเว้าตรงกลางเพื่อที่ให้คนเข้าไปซุ่มอยู่ได้คือตั้งใจให้มันรกอะครับ เป็นบางช่วงแต่บางช่วงที่คนจะต้องอยู่เนี่ยเราก็จะตัดให้มันเรียบๆพอ ถึงระยะหนึ่งมันขึ้นมาเราก็จะได้ อารมณ์ของสนามแบบหนึ่งพอมันตัดก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ แนะนำสนามก็ ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นก็มาเล่นกันนะครับแล้วก็ ต่อไปเนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย เวลาผมลงไปเล่นเนี่ยไปเล่นเองเนี่ยก็จะมี ข้อแนะนำสำหรับการเล่นหรือเล่นแบบไหนให้โดนยิงน้อยหน่อยหรือแบบเล่นแบบไหนให้ยิงฝั่งตรงข้ามได้เยอะ หรือเล่นแบบไหนให้สนุกหรือว่าเอ๊ะ เล่นเกมนี้ทำไมผมโดนยิงนะก็จะ แบ่งปันให้เพื่อนๆดูทางเนี้ยทางช่อง Facebook ของสนามแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ หลักๆก็คือ BB เนี่ยก็เป็นเกม สปิริตนะครับแพ้ชนะเนี่ยด้วยการโดนยิงรู้สึกว่าตัวเองโดนยิงเดินออกเองนะครับก็คือเป็นสุดยอดของเกมแล้วเพราะว่า ปกติกีฬาก็จะมีกฎกติกาที่แบบว่ามีกรรมการควบคุมอย่าง แน่นอน คือเป็นกฎตายตัวแต่ว่าของ BB เนี่ย มันตัดสินแพ้ชนะด้วยการที่ฝั่งตรงข้ามยอมรับว่าตัวเองโดนยิงนะครับก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว มันจะยาวไปเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนที่ลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัดแล้วก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆให้รู้ว่า เล่นแบบไหนถึงจะสนุกก็คือหลักๆเลยคือเราเอาสนุกเป็นหลักโอเคขอบคุณมากครับผมเอ๋ครับสวัสดีครับ